เฮ้ยถ้ามันมียกกำลังลบ1ยกกำลังลบ2ล่ะคราวนี้มาคุยกันก่อนเวลาเราไปเจอ x กำลังลบ1เนี่ยมันคือ1ส่วน x นะ และถ้าเราไปเจอ x กำลังลบ2เนี่ยมันคือ1ส่วน x กำลัง2นะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เขียนเลยครับ6เท่ากับ7คูณกับ1ส่วน x บวกกับ20คูณกับ1ส่วน x กำลัง2คราวนี้ถ้าข้างล่างหรือส่วนมันเป็น x กับเป็น x กำลัง2นี้นะ เวลาเราคูณ เพื่อให้ข้างล่างไม่ติด x กับ x กำลัง2เนี่ยเราต้องคูณ x กำลัง2เข้าใจไหมครับเราต้องคูณตัวที่ดีกรีสูง ถ้าคูณ x กำลัง2พี่คูณตลอดเลยนะ x กำลัง2คูณกับ6ได้ 6x กำลัง2 x กำลัง2คูณเปี้ยงเข้าไปตัดกับ x กำลัง1 x กำลัง2ที่คูณเข้าไปตัดกับ x กำลัง1เหลือ x กำลัง1คูณ7ได้ 7x และ x กำลัง2คูณเปี้ยงเข้าไปตัด x กำลัง2เหลือแค่20คูณ1ได้20เห็นป่ะ จากนั้นเราต้องย้ายข้างครับเพื่อให้ขวามือเป็น0เพื่อให้หน้า x กำลัง2เป็นบวก หน้า x กำลัง2ต้องเป็นบวกนะครับอีกฝั่งต้องเป็น0ย้ายไปจาก 7x ก็กลายเป็นลบ 7x บวก20ย้ายไปเป็นลบ20นะขวามือเป็น0อ่ะแยกแฟลกแยกแฟลกนะครับนะ สังเกตส่วนข้างล่าง2 3 2 3 3 2นะครับแสดงว่า 6x กำลัง2น่าจะแยกได้เป็น 3x กับ 2x เห็นป่ะ ลบลบเนี่ยต้องบวกอันลบอันแน่เลยแต่ไม่รู้ว่าอันนี้บวกอันนี้ลบหรืออันนี้ลบอันนี้บวกใช่ไหม20แยกเป็นอะไรดีนะบางคนเหลียวมอง4 5 4 5 20เพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องแยกเป็น4 5แน่ใช่ไหมฮะงั้นแยกเลยนะครับ ทำยังไงดีนะอยากได้พจน์กลางเป็นลบ 7x นะครับนะเอาตรงนี้4ไหมอันนี้ตรงนี้5ไหม นะครับ แล้วพี่ใส่เลยตรงนี้ลบตรงนี้บวก เช็คดิ ใกล้คูณใกล้บวก 8x ไกลคูณไกลลบ 15x เห็นไหมครับ รวมกันได้ลบ 7x เป๊ะเลย วงเล็บแรกเท่ากับ0 x ตอบ ตึ๊ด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 ลบ4ส่วน3เห็นไหม วงเล็บที่2เท่ากับ0 x ตอบ พี่ไม่มานั่งเขียนทำในใจ ค่อยๆทำแล้วนะฝึก นะฝึกให้มันเร็วขึ้นจับเท่ากับ0 x ตอบ5ส่วน2เพราะฉะนั้นข้อนี้เลขที่ออกช้อยไหนนั่นเองนะครับนะ มันก็คือช้อย4นั่นเองนะครับ ตรงเป๊ะเลยเห็นปะ